เห็นบ่ ครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ เราก็ได้ลาดตระเวนมาถึง บริเวณที่พักนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ไก่นำมาจากบ้านนะครับ ก็เป็นการถนอมอาหารนะครับ อยู่ได้หลายๆวันนะครับ ซึ่งเราก็ทำการ ลมควันนะครับลมควันหมักเกลือหมักกระเทียมนะครับลมควัน อยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับ การดำรงชีพในป่านะครับ อยู่ได้หลายวัน เพราะว่า เตรียมการมานะครับ อาจจะไม่พร้อมนะครับ เราก็มาหมักกันที่ป่านะครับ เพราะว่าตอนเช้าเราก็ต้องเร่งรีบนะครับ เดินทางออกลาดตระเวนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตกเวลาเย็นนะครับ เราก็ช่วยกันนะครับ หมักไก่นะครับ ลมควันนะครับ ก็หมักเกลือนะครับ กระเทียมนะครับ อยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับ สามารถดำรงชีพในป่าได้นะครับ สบายนะครับ ขอบคุณครับ